วันนี้ตกปลาตั้ง5ตัวเนี่ยโหวันนี้ปลาที่แม่น้ำแจ่มมากๆเลยเนี่ยแม่วันนี้เงินเหลือโอ้ยถ้าขายปลาทีนิดนึงก็อาจจะแบบซื้ออะไรได้อย่างมากขึ้นเลยเนี่ยเฮ้ยว่าแต่นั่นอะไรเนี่ยอะไรอ่ะเอ้ยเพื่อนจะเข้าไปที่นี่ต้องเสียตังค์อะไรวะคนจะข้ามสะพานเฮ้ยจ่ายตังค์มาหน่อยด้วยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะ เอ้ยเพื่อนไอ้นูมันไม่จ่ายตังค์เพื่อนอะไรวะคนจะข้ามสะพานมันต้องจ่ายตังค์ด้วยยังไงวะโอ้จ่ายตังค์มาจ่ายตังค์มาอะไรพูดปังเลยนะนี่สะพานอะไรหมีเฮ้ยนี่คือสะพานที่เราสร้างมาเองเพื่อนเราเสียเวลาตั้งหลายวันหลายคืนในการสร้างมาเดี๋ยวนะในการสร้างเหรอเดี๋ยวนะโอ้มีกล่องข้างหน้าด้วยคืออะไรเฮ้ยเพื่อนนี่แหละที่เราต้องจ่ายตังค์ถ้านายจ่ายตังค์ได้ของรางวัลข้างหน้าเพื่อนเดี๋ยวนะ แล้วข้ามระหว่างทางไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่ได้เพื่อนมันเป็นกฎถ้ามีสะพานมันก็ต้องข้ามสะพาน เดี๋ยวนะ <laughs> สะพานนี่คือข้ามไม่ได้เหรอเฮ้ยระวังโดนจับนะเพื่อนโดนจับเลยเหรอโอ้ใช่แล้วโดนจับโดนจับเดี๋ยวนะ <laughs> อะไรกฎหมายอะไรใครตั้งฮะเดี๋ยวกระทืบคนตั้งกฎหมายเลยเอ้ยกระทืบไปเลยเพื่อนนายกล้าเหรอคนนั้นเลยเพื่อนที่มีต่อเต่าอ่ะอะไรอะตอะไรอ่ะเดี๋ยวอย่าพูดนุ๊กไม่รู้จะพูดหูปากนี่รู้ไหมอะไรวะคนจะพูด เออเดี๋ยวแล้วค่าเข้ามันแพงไหมเฮ้ยเพื่อนนายจะข้ามจริงเหรอเพื่อนมันแพงมากนะคือแพงแล้วเหรอโอ้ชนะแพงมากเลยนะแพงมากเหรอแสดงว่าเป็นร้อยเป็นล้านดิเออใช่เพื่อนเอามาเลย1 บาท หืม วัดฮะ1 บาทเอาจริงนี่เออใช่เพื่อนเราเนี่ยเราไป เอาของเขามาแล้วมันเห็นมันว่างพอดีเลยยึดแม่งเลยเก็บคนละบาทค่าเดินทาง ช่วยแล้วช่วยแล้วจ่ายมาจ่ายมา เออขอบคุณครับ <laughs> ก็นึกว่าราคาเป็น10เป็นร้อยเป็นพันมาโถเอ้ยอาจจะกระจายแล้วฉันไปไหนนุ๊กฉันจะไปหาสาวเอ้ย ไปทำธุระส่วนตัวอ๋อธุระส่วนตัว อ่ะขอข้ามกันนะอาจจะโซนเลยโอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวฉันไปก่อนนะเพื่อนนะเออโอเคเฮ้ย ไอ้นุ๊กนี่ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยช่ามาเลยเพื่อนเดินไปเลยเพื่อนโอเคเลยผมไม่มีอะไรน่ากลัวน่ากลัวนะแต่ข้างล่างโห <laughs> ทำมันอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีแร่มาเลยถ้าขุดแร่ก็ดีสิอุ้ยรวย เพชรปะน่ะนั่นเพชรใช่ไหมโอ้ถ้าขุดไม่ได้เศร้าเลยแต่ไม่เป็นไรข้ามสะพานมาแล้วยังไงต่อ ข้ามสะพานมาไงต่อถ้าสะพานเราได้ยีมากมายไก่กองฉันเปิดดิ โอ้โหวะเนี่ยเฮ้ย มีแต่หญ้าตายกับอะไรเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยนี่อะไรอ่ะของรักของสมชายหยดน้ำลุงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีดาบฟินด้วยเฮ้ย โคตรแจ่มเลยนะดาบฟินเหรอโอ้โหเท่แต่วันนี้คือเนี่ย ของรักของสมชายเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าสมชายเป็นเจ้าของสะพานพวกนี้ได้เวลาปล้นแล้ว โอเคเฮ้ยเพื่อนนายไม่ไปเพื่อนเออเราแค่เดินผ่านเฉยเออเพื่อนรักษาตัวเพื่อนนะเดี๋ยวต้องเก็บตังค์ต่อเพื่อนโชคดีเพื่อนโอ้โชคดีโชคดีโชคดีไม่มีกี้ เอาละ สมชายสมใจว่าไง เสียงยังเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย ว่าไงเอิร์ธอะ ว่าไงแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือสปาของฉันเองอ๋อ สภาของนายอ่ะ เราทำอะไรได้อ่ะสภาพวกนี้จะได้ของอ๋อสนใจบ้างอ๋อ ก็น่าสนใจนะแต่ว่า ราคาแพงนะอ๋อสะพานละ1 ล้านอ๋อ สะพานละล้านเหรอเดี๋ยวนะหมายความว่ายังไงอ่ะแน่นอนมันเป็นของดีแน่นอนอ๋อ วันนี้ puzzle นะของรางวัลมากมายนะอ๋อ เกลียดสำเนียงมากจริงเลยสมชายเฮ้ย เอาละแล้ว ร้านนั่นเหรอมันลดหน่อยไหมลดหน่อยพอดีมีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5พอดีมีอยู่5 บาท5 บาท เดินได้แค่1บล็อกนะ1บล็อกเหรอนี่เหรอเอามาเลย5 บาทเดี๋ยว5 บาทนี่เดิน1บล็อกได้5 บาทโอ้ไม่คุ้มเลยสมชาย อ๋อจึงงั้นก็จ่ายตามมันสิอ๋อ มันจะ5 บาทมันไหมเดี๋ยวรำคาญเอาล่ะสมชายว่าไงอ๋อฉันมีของมาให้กับนายสมชายหากจะให้มานายนายต้องให้ฉันค่าสะพานหมดนี่ใช่ไหม ได้ไงอ๋อฉันอุตส่าห์สร้างมาแล้วอ๋อ อ๋อนี่มันของฉันนี่อ๋อ เอาขึ้นมานะอ๋อมีดีเลยด้วยถ้าอยากให้ค่าสะพานไงนะเอ้รู้สึกว่าไม่อยากให้แล้วอ่ะงั้นไปก่อนนะสมชายนะเดี๋ยวก่อนสิอ๋อ ก็ได้โซซีจังเลยอ๋อ เอามาที่สิโอ้โหมากเลยกันให้ใช่ปะตามสบายเลยอ๋อ นี่แหละอย่างเงี้ยสมชาย เอาล่ะ puzzle นี้ เอาต้องอะไรอ่ะเอา stone เหรอ อ๋อ จิบจ้อยจิบจ้อยใครมาทำอย่างนี้ <laughs> โอ้จ้อยจะง่ายๆอย่าให้พี่ต้องสอน เอาละโอเคนี่แหละ มันจะไปยากอะไร นี่แน่โอ้โห easy puzzle อะไรง่ายใช่ปะเลยโอ้แต่โหเสียว หวาดเสียวฮึบ โอเคผ่านแล้ว สภาจ๋าไม่ โดดไม่ได้เอ้ยข้ามไม่ได้ อย่าข้ามไปนะ ไม่มันจะโกงนะอ๋อคือการมันคนอ้อมมานี่เองอย่างนี้นี่เองไอ้สมชาย อู้แล้วเนี่ยชุดเกราะ ruby เหรอเลเอา ruby และ stone โอ้จากวันนี้โดหมดจ้ะผมโดหมดเลย โอ้ว่าด่านนี้เท่นะฟินเท่กว่า แล้วจะกลับยังไงสมชายก็เดินกลับไปสิอ๋อ กลับมาก็เลยได้เลยสมชายได้เลยจึ๊บปุ๊บโอ้โหเกยกลับมาแล้วเป็นไง easy อ๋อไปต่อไปอ๋อได้เลยสมชาย นี่ดาลาวาเนี่ยโอ้โหลาวาไม้สีส้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 ยร้อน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 น้ำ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 โอ้น้ำจากพี่มาโอ้โอ้ยคนติดไฟเว้ยคนติดไฟอุ้ยร้อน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 น้ำน้ำน้ำโอ้โห โอ้โหเอ้ยอภิธิหายคนติดไฟ ไม่ใช่หมี โอ้เสียงสู้ๆนะเออน่ะสู้ๆอะไรตัวเว้ยโอเคจะโอ้ ฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บโอ้ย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 ร้อนร้อนร้อนโอ้ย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  ไม่ดับเลยเฮ้ยร้อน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  ร้อน ร้อนร้อนเนอะโอ้ยดับไปเร็วดับดิลาวาเนี่ยโอ้โหโอ้ยคุณจะดับ โอเคดูกล่องดิ โอ้ชุดเกาะสุดเทพอุปกรณ์สุดเทพ จังหวะนี้ โอ้ยคุ้มอะที่เราไว้นี่ เอาไงดี โอเคเราจะเก็บไปที่ลึกกันนะฮึบว่าจะกลับไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะมันสวยนะ ห้ามกดนะ ห้ามโกงเหรอโถเอ้ยโอเคโอเคมา ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดลงไอ้โดดลงไปปะโปะไอ้เอ้าอู้อู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้ โอ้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 ยแล้วร้อนร้อนร้อน ร้อนเอ้ยคนติดไฟรอบสองรอบสอง ไปแล้วไปแล้วโอ้ร้อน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 โอ้ โอ้ยสบายตูดไม่ใช่ เอ้ยคนติดไฟโอ้ยคนติดไฟไม่ต้องเลยเฮ้ยโอเคตอนต่อไป สีเหลือง ปลากัวกระจอกหน้าฮึบ เราเป็นปรมาจารย์และกระโดดหรือเปล่าวะฮึบ ฮึบฮึบอึบโอ้โหอีซี่ อุ้ยทองคำชุดเกาะเหลืองพอว่ะเอ้ยดับเอ็กคาลิเบอร์เอ้ยเอ็กคาลิเบอร์ ทองชุดเกาะเฮ้ย มีด้วยโอ้โหจังหวะนี้ผมชอบเลยชุดเกาะ อันนี้มงกุฎเหรอไหนสมงกุฎดิฮึบเดี๋ยวนะ <laughs> มันเป็นสีได้ไงไม่ได้แล้วโอเค เอาละได้เวลา จัดของ ชื่อเป็นไงเนี่ยเฮ้ย เอาละไปต่อฮึบโอ้จุ๊บปุ๊บปุ๊บกลับต้องกลับอย่างนี้เนี่ยเว้ย ฮึบอึบอึบโอเคต่อสีเขียว เดี๋ยวนะ แล้ว สมชาย ว่าไง แล้วไอ้นั่นผ่านยังไงอ่ะต้องไปฮันนูนะ ตูไม่มีฮันนูไงดีสมชาย เดี๋ยวให้นะ เอาไปเลย ไหนโอ้โหขอบคุณครับธนู โอเค อันนี้ไงก่อนนะนายต้องยิงธนูให้ก่อนถึงจะพับได้ เดี๋ยวนะธนูอ่ะเฮ้ยอันที่ใกล้ๆมันจะดีกว่ามั้งยิงเลยใกล้ๆซูมนี่แน่เอาไม่โดนจะถวย ไม่โดนไงโดนแล้วเอ้า ไม่เห็นเอาไม่เห็นนี่เลย แต่ต้องหาปุ่มไม่ถูกนะเนี่ยปุ่มนั้น ถูกอ่ะไม่ถูกอ่ะอึ๊บอึ๊บ ไม่ถูกอ่ะเอ้ย เอ้ย ไม่รู้ได้ไงเฮ้ย โอ้ยมีร้านดอกเนี่ย เฮ้ย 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 ไหนผมไม่ถูกนี่ไงเราต้องเข้าใกล้นี้เข้าใกล้นี้โอเคแค่นี้ เงียบ เงียบ ไม่โดนเลยเนี่ยโอ้คนนูฟิล์มโอ้โห ตกใจโอ้ยเมื่อกี้ดีก็วาร์ปได้อะไรยังไงอะ แสดงว่าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เฮ้ยเราเริ่มหายอะแสดงว่ามันต้องมี ประตูหนึ่งเก็บ ฮึบไงต่ออะ ยิงไหนอะนี่เหรอฮึบ ฮึบ ยิงไหนอะ ยิงไงนะพี่เนี่ยอี อี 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 อีโอ้โห อีดอกเนี่ยเอ้ยเฮ้ย เมื่อเดี๋ยวนะ ฮะเดี๋ยวนี่เหรอ อันไหนอะ อ๋อบนนี้ รู้แล้วจ้า โอ้โห เข้ามาแล้วโอ้โห เลสโตเงี้ยงงจรอะไรใครคนคิดให้รู้และเสียงป๊อกๆฮะ มันไส้ มันไส้มันไส้ มันไส้ ฮึบโอเคฮึบโอ้โห emerald กับอุปกรณ์ต่างๆไม่มีน่าใช้เลย อ่ะช่างมัน กลับแล้วครับผมว่าแต่จะกลับยังไงเนี่ยโอ้โหกลับผ่านไม่ผ่าน กลับไงเนี่ย ทุบแม่งเลยอันง่ายดี เฮ้ยอันนี้โอมติดหัว โอเคเราทำไงต่อ emerald ประโยชน์ยังไงล่ะจะประโยชน์อ้าว เฮ้ยตกซ้ำตกซากโอ้โห emerald ไม่มีประโยชน์เลยโถเอ้ยโอเคเฮ้ย สีนี้ diamond ไอเนี่ยต้องทำไงอ่ะ โอ้ ต้องขุดเหรอได้เลย ขุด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  เอ้ยกล่อง อะไรกล่องเพชรโอ้โห โอ้ my gosh ไหน เราให้ต่อโอ้เฮ้ยดินเยอะเนี่ยดินเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงเยอะจังดินทองกระมังสังโค โอ้ยอีกแล้วนึงโอซีเพชร ขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปใช้นี้ โอเคขุดไปต่ออะเครียดขุดแล้วเฮ้ยขุดดีกว่า อะไรกล่องแล้วเหรอเพชรที่6 เม็ดโอ้โหนี่มันให้รางวัลมินิใช่ไหมเนี่ยโอ้โห รู้สึกรางวัลมันจะผ่านง่ายไปนะเฮ้ย ผ่านง่ายจริงๆเลย เฮ้ยเหลือคลิปเอง นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปลาเอ้ยไม่ปลาสกุลมา เอาเอ้ยในเลสโตไม่ใช้ปึ๊บ ปึ๊บทิ้งไปเลยไม่สนใจเฮ้ย โอเคอีกแล้ว อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ จงคราฟอุปกรณ์เพชรได้หมดแล้วผมไม่มีไม้นะเพื่ออะไร อ่ะอุปกรณ์ให้หมดเพชรเลยผมให้เพชรเลยผมมีไม้ผ่านไหม เอา เรียกว่าประตูเหล็กโอ้โหอะไรครับนี่ โอ้โห งงหมดละโอ้โหเอาเนี่ย แร่คริสตัลแร่เกาะมงกุฎโอเคผมขออุปกรณ์พอ ไม่ปลาเราจะเก็บปลาไว้เพราะปลาสิ่งของของเรา โลกนี้ก็เท่เลยนะเนี่ยเฮ้ยเอาละแค่พอมงกุฎอ่ะโอ เนี่ยชอบเลยโอเคผมขอเก็บนะครับไม่ใช่แล้วโอ้โหนี่เท่เท่เลยจะกับจะเอาจากหนัง โอเคผมไปแล้วต่ออะ อะไรอะเฮ้ย หนังลมม่วงเฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งกับตูมีนี่เนี่ย โอ้ ฟิวนี่เนี่ยเป็นไงระเบิดเป็นไง เดินช้าดิเดินช้าดิเฮ้ยอะไรสีม่วงๆเดี๋ยว เราข้ามไม่ได้ มันมายุ่งกับเราเองก่อนอึ๊บโอ้โห ยุ่งกับเราตัวทำไมฮะโอ้ยสีม่วงโอ้ยของให้ไปเทมวะเนี่ยเก็บไว้ก่อนดีกว่า ต่อไปคือน้ำเหรอ ได้เลย โอ้ยโอเคนะครับเนี่ย ข้ามไม่ได้เออท่านนี่ว่าเอ้า นั่นก็มองเลยเห็นไหมใคร อันนี้เดี๋ยวบอกว่าถ้าเราไปข้างล่างปุ๊บ เราจะตกไปเลยนี่เนี่ยไอเทม <laughs> ใบบัว อย่าบอกแต่ว่าต้องวางอย่างนี้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โสดจริงเลยแช่มโอ้โห อันนี้ของน้ำแบบ เก็บไปเก็บไป นะเจอน้ำไม่เอาพอละ อุ้ยของเยอะเกินเยอะจริงๆเลยฮึบฮึบโอเค โอเค ต่อไป สะพานสีม่วงมันต้องมีของเยอะเลยไม้พี่ตุ๋ยสักนี่เนี่ยอึ๊บนรกสีม่วงเหรออ๋อไม่มันล่วงไปข้างล่าง <laughs> ไม่อย่าล่วงลูกโอเคอย่าล่วงอย่าล่วงนี้ โอ้อย่าล่วงเมื่อกี้ล่วงไปข้างล่างเลยตกใจเลย เก็บมาใครเนี่ย พอมนแรกของเนี่ยโอ้ มีของดีๆ โอ้ของโคตรดี ของโคตรดีเลย ดาบไว้เนี่ยดาบนี่โอ้ยน่าสนใจค้อนดาบม่วงโอ้โห มีทุกอย่างแล้วเนี่ยเฮ้ย สะพานเนี่ยของดีๆนี่นะว่าไปซื้อสะพานของไอหมีก่อนโอ้โหของโคตรดีขอของได้ครับ